เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมหลังกีตาร์อะคูสติกของเราถึงต้องมีส่วนโค้ง เขาทำเพื่อความสวยงามหรือว่าเป็นเพราะเหตุผลอื่นด้วย วันนี้ FineTune Acoustic ของเรามีคำตอบครับ เหตุผลที่มีการออกแบบโครงสร้างของไม้หลังให้โค้งนั้น ก็เพื่อช่วยสะท้อนเสียงกลับไปสู่ไม้หน้า ซึ่งเป็นส่วนสำคัญหลักในการสั่นสะเทือนและสร้างเสียงกีตาร์ทำให้ไม้หน้านั้นมีการทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ความโค้งดังกล่าวยังช่วยลดเสียงก้องที่ไม่พึงประสงค์หรือ standing waves ทำให้เสียงกีตาร์นั้นมีความกระชับคมชัดมากกว่าไม้หลังที่แบนอย่างเดียวครับ เหตุผลข้อต่อไปเป็นเรื่องของโครงสร้างและความแข็งแรงครับ ไม้แผ่นที่บางหากถูกทำให้โค้งเล็กน้อย จะทำให้เกิดแรงต้านตามธรรมชาติ หรือ natural tension แรงต้านนี้ทำให้กีตาร์นั้นทนต่อแรงขึงแรงดึงของสาย ไม้หลังจะไม่บิดงอให้เสียรูป แม้อุณหภูมิและความชื้นเปลี่ยนแปลงไปครับ กีตาร์จะมีโครงสร้างที่แข็งแรง คงรูปสวยงาม และมีน้ำหนักที่เบาตรงตามคอนเซปต์ที่ช่างทำกีตาร์ต้องการเลยครับ จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะไม้หลังนะครับที่มีความโค้ง ไม้หน้าก็มีความโค้งเช่นกันนะครับ แต่มีความโค้งที่น้อยกว่าไม้หลังเล็กน้อยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของกีตาร์นะครับ อยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับผมเม้นบอกด้านล่างกันด้วยนะครับ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าให้ฟังครับผม